สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นยางยืดรอบตัวนะคะ เป็นไซส์งานขายที่เพื่อนๆถาม ถามหากันมานะคะสำหรับเอวยางยืด ที่เป็นไซส์งานขายนะคะ ช่างลงให้ สาม อี พี เลยนะคะ ก็มี หนึ่งห้าสอง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าสี่ นะคะ ก็ จะเป็น ยางรอบตัวนะคะ ก็จะมีทรงที่สวยนะคะ แต่ข้างบนเนี่ยก็จะเน้นคือใส่สบายเป็นยาง ก็เวลาใส่เสื้อปิดลงมาเนี่ยก็จะเห็นทรงข้างล่างที่สวยงามนะคะ ก็สามารถใส่ไปไหนมาไหนได้เลยค่ะ แต่ถ้าทำเป็นงานขายเนี่ยก็คือมีกระเป๋านะคะ จะกระเป๋าข้างสองใบนะคะ จะขายง่ายนะคะ อันนี้เป็น ไซส์ ไซส์ L เอ็กซ์ แอล นะคะ L L จะเป็น free size นะคะ ก็สะโพกจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบสอง เลยนะคะ ก็ งานขายเนี่ยเราจะตัดยาง ไม่เหมือนงานลูกค้านะคะ งานลูกค้าคือรอบเอวเราก็จะหักหักออกไป สองสาม นิ้ว แต่ถ้าเป็นงานขายเนี่ยเราอย่างไซส์นี้นะคะ เราจะตัดอยู่ที่ ยี่สิบห้า นิ้วครึ่ง คือ ตัดพอดีเลยนะคะ ยี่สิบห้า นิ้วครึ่ง อันนี้ช่างใช้ยางอยู่ที่ หนึ่ง นิ้วนะคะ ก็คือสะโพก กางเกงเอวยางยืดเนี่ยส่วนมากจะเน้นสะโพกเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเอวเนี่ยจะ free size สะโพกไซส์นี้ก็จะอยู่ ใส่ได้ถึง สี่สิบ สี่สิบสอง นะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็ยางที่เราตัดเนี่ย ทำไมเราถึงตัดยางแบบไม่ยาว ก็เขาจะดึงได้นะคะเนี่ยสามารถขึ้นขึ้นมาได้อย่างสบายนะคะ ไม่ติด เพราะว่าเวลาสะโพกใหญ่แล้วเนี่ย เวลาแขวนนะคะ แล้วยางเล็กๆเนี่ยเขาจะดูแบบมีทรวดทรงนะคะ มีเอวเล็ก มีสะโพกผายๆนะคะ ก็จะได้ดูสวยนะคะ ก็เรามาทำกันเลยค่ะ ก็จากริมกระดาษนะคะ วัดเข้ามา ห้า นิ้วเลยค่ะ ตีเป็นเส้นกลางเป้า จากริมบนนะคะ ตีเป็นเส้นเอว เราจะมาหาเป้าค่ะ เป้า ยี่สิบแปด นิ้วใต้ขอบ ก็เราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ยี่สิบแปด นิ้ว แบ่งครึ่งก็ได้ สิบสี่ นิ้ว สิบสี่ นิ้วเราวัดเราลบนะคะ สอง นิ้วครึ่ง ก็เหลืออยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ก็จากเส้นเอวลงมาเลยค่ะ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง ตีเป็นเส้นเป้าเลยค่ะ จากเส้นเป้าเราจะวัดขึ้น สอง นิ้วครึ่ง เป็นเส้นสะโพกนะคะ ตอนนี้เราจะหาสะโพกค่ะ สะโพก เรากำหนดอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้ว ถ้าเป็นงานขายเนี่ยเราไม่บวกแล้วนะคะ คือเราต้องการเท่าไหร่เนี่ยก็คือหารเลยค่ะ สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ แต่ละไซส์จะสะโพกจะห่างจะห่างกันประมาณ สี่ นิ้ว อย่างไซส์ S ไซส์ M ที่อยู่ที่ อี พี ที่ หนึ่งห้าสอง เนี่ย สี่สะโพก สี่สิบ นิ้วนะคะ อันนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งห้าสาม ก็เป็น L เอ็กซ์ แอล นะคะ สะโพกประมาณ สี่สิบสี่ นิ้วหาร สี่ ก็ สิบเอ็ด นิ้ววัดเข้ามาเลยค่ะ ได้แล้วนะคะ เราหาเป้ายื่นค่ะ เป้ายื่นก็วัดออกมานิ้วครึ่งค่ะ อันนี้เป็นสูตรนะคะ นิ้วครึ่ง เราได้แล้วเราจะแบ่งหาเส้นกลางหน้าขานะคะ สำหรับเป็นเกณฑ์ในการวางผ้านะคะ ไม่ให้ผ้าเขาบิด ก็แบ่งครึ่งมาเลยค่ะ ได้แล้วเราก็ตีตรงๆเลยค่ะ เราหาความยาวค่ะ ความยาว สามสิบเจ็ด จากเส้นเอวนะคะ วัดลงมาเลยค่ะ สามสิบเจ็ด ใต้ขอบ ก็ตีเป็นเส้นปลายขาเลยค่ะ ก็เราจะหาเอวเข่านะคะ จากเส้นเป้า กับเส้นปลายขาเราจับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ติ๊กไว้นะคะ แล้ววัดขึ้นมา สอง นิ้ว ตีเลยค่ะ เป็นเส้นเอวเข่า เราจะหาปลายขานะคะ ปลายขากำหนดมาที่ สิบห้า นิ้ว ก็จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ สิบห้า นิ้ว ครึ่งหนึ่งก็จะได้เจ็ดนิ้วครึ่ง เราทำชิ้นหน้านะคะลบไปครึ่งนิ้ว ก็เหลือเจ็ดนิ้วค่ะ ก็ จับแบ่งครึ่งเลยค่ะเจ็ดนิ้วก็ จากจุดนี้มาก็สามนิ้วครึ่ง จากจุดนี้มาก็สามนิ้วครึ่งนะคะ ก็จากจุดนี้มาจุดนี้ก็คือเจ็ดนิ้ว ได้แล้วตีเลยค่ะจากปลายขา มาหาสะโพกนะคะ ตรงช่วงเข่าเราจะไม่หานะคะเราจะแบบ ใส่สบายนะคะคือเราไม่หา ก็จากจุดนี้จุดนี้เท่ากันนะคะเราวัดมาเท่าไหร่ สี่นิ้วสามกระเบียดก็ วัดมาเลยค่ะ สี่นิ้วสามกระเบียด คือให้เขาเท่ากันนะคะ ได้แล้วก็ตีไปเลยค่ะหาปลายขา เราจะโค้งเป้าหน้านะคะ ก็เราไม่เอาตรงโค้งๆนะคะเดี๋ยวคนขาเขาจะตึง เราเอาไปปลายค่ะ โค้งเลยค่ะ เราจะโค้งเป้าหน้าค่ะ ก็วัดขึ้นมาประมาณหนึ่งนิ้ว จากมุมนะคะหนึ่งนิ้วก็โค้งเลยค่ะ จากเส้นเอวเราวัดเข้า ครึ่งนิ้วค่ะ ตีลงมาหาเส้นสะโพก แล้วก็วัดลงมาไว้ครึ่งนิ้วนะคะ ก็ชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาทำชิ้นหลังกันค่ะ จากเป้ายื่นนะคะ เราก็จะวัดออกมาค่ะจากจุดนี้นะคะ สองนิ้วครึ่ง ก็วัดลง ครึ่งนิ้วค่ะ เราจะตีมาหามุมนี้นะคะ ตีมาเลยค่ะ ก็ในส่วนของเส้นกลางเป้าเราวัดเข้านิ้วครึ่ง ก็ตีมาหามุมนี้เลยค่ะ ก็จากเส้นเอวเราวัดขึ้นหนึ่งนิ้วค่ะ เราจะหาสะโพกนะคะ สะโพกสี่สิบสี่หารสี่ ก็สิบเอ็ดนิ้ว เราก็วัดเข้าไปเลยค่ะ สิบเอ็ดนิ้ว ได้แล้วเราก็ตีมาหาเส้นเข่าเลยค่ะ เราก็ตีขึ้นมาเป็นเส้นเอวเลยนะคะ ตีตรงๆขึ้นมาเลยค่ะ ก็ตีมาหามุมนี้เลยนะคะเป็นเอวหลัง ก็ส่วนชิ้นหน้า เราก็ขนานกันขึ้นมาเลยค่ะ ชิ้นหน้านะคะ สีแดงนี่ชิ้นหลัง ก็ โค้งเอวหน้าเลยค่ะ เส้นนี้เราไม่ใช้นะคะอันนี้ก็คือ หน้า หลัง แต่นี้เรามาโค้งเป้า ก็คือจากเส้นสะโพกนะคะ กับเส้นเป้าหน้าเราก็โค้งเลยค่ะในส่วนนี้เราให้เขาตรงๆนะคะ ก็จากมุมขึ้นมาประมาณ ขาดไปขีดหนึ่งก็หนึ่งนิ้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของ ปลายขาชิ้นหลังค่ะ ก็ วัดออกมาเลยนะคะจากชิ้นหน้าเนี่ยหนึ่งนิ้ว ส่วนตรงเอวเข่าเนี่ย ตรงเข่าเนี่ย ก็หนึ่งนิ้วหรือจะนิ้วกระเบียดก็ได้นะคะก็คือไม่ไม่ให้เส้นเขาหักหัก เราสามารถแต่งได้เลยนะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้โค้ง โค้งเลยนะคะ ก็ตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะชิ้นหน้าชิ้นหลัง เราลองมาเช็คเป้าดูนะคะ เป้า ยี่สิบแปดนิ้วใต้ขอบ ก็มีเพื่อนๆถามมานะคะว่าที่ทำเนี่ยคือเผื่อหรือยัง ยังไม่เผื่อนะคะคือ ก็คือตัด ตัดตามเส้นที่ทำเลยแล้วก็ไปเผื่อนะคะ เผื่อกับผ้าเอาเองนะคะ อันนี้เราลองมาวัดเป้าดูนะคะว่าได้ เท่ากับยี่สิบแปดนิ้วไหม ก็ชิ้นหน้านะคะ สิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ชิ้นหลัง ก็ยี่สิบแปดนิ้ว เป้าได้แล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของเอว ให้มากกว่าสะโพกนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ดึงขึ้นมาง่ายๆนะคะ ชิ้นหน้า สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง รวมกับชิ้นหลัง ก็เป็น สี่สิบห้า นิ้ว สะโพกประมาณ สี่สิบสอง นะคะ ก็ประมาณนี้ก็ดึงขึ้นได้อย่างสะดวกแล้วนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อี พี นี้ก็เป็นไซส์ L เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็จะมี อี พี ที่ หนึ่งห้าสี่ นะคะ สอง เอ็กซ์ แอล กับ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ